มาพบกับแกรมเด็กเกรียนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Telegram กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโหลดที่ Play Store กันเลยนะครับ เดี๋ยวสอนวิธีใช้งานด้วยนะครับ ก็กดไปตรง Play Store ครับ แล้วพิมพ์ว่า Telegram นะครับ พิมพ์ T E T A ก็ G A M นะครับ นี่พิมพ์ นี่ครับ แล้วก็กดไป นี่แต่ผมติดตั้งไว้แล้วนะทุกคนผมติดตั้งไว้แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย เปิดตุ๊บ เทเลแกรมวันนี้ก็มีแค่เพื่อนผมคนเดียวนะ ถ้าทุกคนมันจะมีให้สมัครทุกคนมันจะมีให้สมัครเบอร์โทรแล้วก็พิมพ์แล้วก็ชื่อของตัวเองนะทุกคน แล้วพอเราจะไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็มาเพิ่มเพื่อนตรงนี้ นี่มันก็จะมีชื่อเพื่อน มันจะเป็นชื่อเบอร์โทรของเรานะ ของคนที่เราจะเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มเพื่อนเขาไป แล้วเราก็มาคุยกับเขาตรงนี้คุย อะไรกับเขาเนี่ย พิมพ์นี่
ส่งรูปส่งอะไร
เยี่ยมสวัสดีไป
แล้วถ้าจะส่งรูปส่งอะไร ถามบอกว่าไหมมัน
ทุกคน มาต่อ นี่ก็เป็นภาพที่จะส่งได้นะทุกคน
มันส่งไวมากเลยครับอะไร
มันส่งไวมากเลยนะทุกคน โอ้มันมีหลายภาพมากเลย นี่ยังมีภาพนี้ด้วย ภาพการ์ตูน ภาพอนิเมะก็มี เยอะแยะ
มีสติกเกอร์และสติกเกอร์ฟรีด้วยครับ
นี่ แล้วก็สติ๊กเกอร์ฟรี นี่เดี๋ยวนี่คืออะไรทุกคน ว้าว นี่ทุกคน มีเยอะแยะ เยอะแยะมากมายโอ้เยอะมากมายเยอะแยะ นี่โอ้ยกดผิด ลองคลิปเสียงดีไหมทุกคน โอ้ยนี่ทุกคนเราก็ส่งแล้วเราก็รอดูว่าเขาจะ มาในตอนไหน ถ้าไม่ตอบ
ส่งอะไรมา เปลี่ยนสมชื่อเลย
<laughs> จะไม่สามารถ ทำได้ดีกว่า นะครับ จะไม่สามารถทำได้ดีกว่านะครับ
ว่า
<laughs> ผมส่งว่าจะไม่สามารถทำได้ดีกว่านะครับ
ทำไมต้องเป็นคำนี้
ก็พิมพ์มั่วๆเนี่ยทุกคนผมพิมพ์มั่วๆซุปเปอร์พิมพ์มั่วๆจ้า
อ่ะลองส่งสติ๊กเกอร์ลองส่งกิฟต์อะไรยัง ลองดูส่งไงเอาเข้าที่ไหน
นี่ทุกคน ก็ส่งภาพ นี่ ตัวภาพไหนไปดี
แล้วแต่
นี่เอาภาพนี้ไปส่งตุ๊บ
ก็ใช้งานไม่ยากนะครับขนาดผมยังใช้ได้เลย
ใช่
ไม่ใช่พูดใช่พูดตามเลย พูดตามเลยเขาไม่ได้ยินหรอกอาการพูดเบา
ใช่ ผมยังใช้ได้เลยง่ายนิดเดียวทุกคน ง่ายนิดเดียวตัวสอง
แล้วสติกเกอร์ส่งไง ลองส่งสติกเกอร์ดิ นั่นมันอีโมจิ
ตรงไหนอะลืม
สติกเกอร์ สติกเกอร์ส่งไง
นี่ทุกคนนี่สติกเกอร์
อีโมจิหรอก สติกเกอร์ไม่ใช่อย่างนี้นี่มันอีโมจิ
นี่
เอาไม่มีสติกเกอร์เหรอ น่ะสติกเกอร์พวกนั้น สติกเกอร์ก็ฟรีด้วยนะ
ทุกคนสติกเกอร์
นั่นน่ะโหลดฟรีได้หมดทุกอย่างเลย
นี่ก็สติกเกอร์ไม่ใช่เหรอ
โหเพียบเลย เราจบคลิปปิดคลิป ปิดคลิป